แน่นอนเราเติมคอลลาเจนได้ทุกวันอย่างเงี้ยเอาจริงๆตอนแรกฉันไม่กล้าที่แบบว่าเป็นพรีเซนเตอร์เองเลยเว้ย
อืม ค่ะ
จนวันหนึ่งอ่ะฉันให้ยายหยวนกิน
อืม
นั่นแหละคือสิ่งหนึ่งที่ความความเปลี่ยนแปลงฉันบอกโอเค
ทำไมอ่ะ
ฉันยอมเป็นพรีเซนเตอร์ตัวนี้ให้เลยแล้วกันนะ
คือยายหยวนกินแล้วเป็นยังไง
อ้าวดูดู
ก็ดีขึ้นเยอะเธอ
นี่ยายหยวนกินจริงนะ
อ่ะดูสิ
ก็กินแบบกินได้ดีขึ้นเลย
เนี่ย กินทุกวัน
คือปรากฏว่าฉันก็เลย
นี่ขึ้นบันไดสบาย
อ๋อนางขึ้นบันไดได้เปรี้ยวรส
จริง เอ อแน่นอนวันนี้โปรโมชั่นคุณจะหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว
ค่ะ
อืมโปรโมชั่น
เพราะว่าเออฉันก็เพิ่งรับเป็นพรีเซนเตอร์เขาเนี่ยแหละ
อ่า
เออ
โมโมโกะเนี่ยสามกระป๋องกระป๋องหนึ่งคุณกินได้เกือบสองอาทิตย์อยู่แล้วสองอาทิตย์กว่าอยู่แล้ว สามกระป๋องบวกกับคอลลาเจนเม็ดอีกหนึ่งหนึ่งแผงเนี่ย
อืม
สี่อย่าง หนึ่งพัน บาทสี่ชิ้น หนึ่งพัน บาทชิ้นละสองร้อยห้าสิบอะเอาง่าย
ค่ะ
ถูกมาก
อืม
ๆวันนี้คุณกินคอลลาเจนเนี่ยหนึ่งการพักผ่อนต้องเพียงพอ
ฮะ
ค่ะ
คุณจะต้องออกกำลังกายให้ได้นะครับ
ใช่มันเป็นองค์
กินอาหารดีๆ
คุณออกกำลังกาย
ทานอาหารให้
ประกอบ
อาหารเนี่ยครบ
ครบห้าหมู
อาหารเนี่ยครบห้าหมู่
่ อืม
ใช่ค่ะ
นะแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นตัวเสริม
เสริมเท่านั้น
ค่ะ
ตัวเสริมที่เราจะไปช่วยในการเสริมอีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้โปรโมชั่นแบบว่าไม่เคยให้อย่างนี้เลยรวมแล้วสี่ชิ้นเนี่ย หนึ่งพัน บาท